สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูความเร็วของ SANY SY200C ใส่ฟันปีศาจ ว่าใส่ฟันแหลมครับ เร่งงานจัดเต็มสูบครับ ขุดโคกหนองนา น่าจะประมาณ 10 ไร่ครับ ไล่เก็บแล้ว ว่าฝนจะมาพี่น้องต้องรีบเร่งหน่อย ครับ 0.93 ลูกบาศก์เมตรครับ ฮึบ จัดจ้านในย่านนี้ครับ 158 แรงม้า มิตซูบิชิ เจแปน ฮึบ โอ้โหเว้ย เล่นกันใกล้ๆเลยครับพี่น้อง คาวาซากิ K3V เร็วทะลุกองดินครับ เครื่องยนต์นั้น 4 สูบนะพี่น้อง ไม่ได้ใช้ 6 สูบนะครับ 4 สูบ เทอร์โบคอมมอนเรล อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ งานโคกหนองนางบประมาณ 400,000 ครับตรงนี้ นี่ครับผลงานของเขา ฮึบ ดินค่อยๆพังครับค่อยๆพัง เราก็ต้องระมัดระวังครับต้องรีวิว ต้องอ่านเกมให้ออก ฮึบ โอ้โห โอ้โห จ้วงไปครับ เอาพัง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  งานถอยอย่างเดียวครับ อย่างนี้ของมักหลาย รถขุดขนาด 20 ตันครับ จอทัชสกรีนแอร์เย็นฉ่ำ ค่าตัวไม่แพงอย่างที่คิด ก็ขุดโคกหนองนาก็ถือว่าโอเคพี่น้อง ค่อนข้างจะ คือทำคนเดียว เดือนหนึ่งก็ ไปประมาณ นี่ครับ 400,000 ก็ขุดกันประมาณ จริงขุด โอ้ แต่ถ้าขุดจริงๆ น่าจะประมาณ 20 วันครับนะ เพียงแต่ต้องโยกไปทำงานอย่างอื่นด้วย นะครับ แล้วก็กลับมาคืน ใครต้องการขุดโคกหนองนาก็สอบถามได้ครับ ยินดีให้คำปรึกษาหรือว่า จะจัดทางนี้ก็ได้พี่น้อง จัดทางนี้ก็ได้ ดูผลงานครับ สระเป็นวงรีนะครับ โอ้ย ฝนสิมาแล้วพี่น้องเอ้ย สิขอโตได้ปะเนี่ย เดี๋ยวจะไปออกกำลังกายนะครับ วิ่งสัก 10 กิโลหน่อย เรียกความฟิตกลับมาคืนครับ สำหรับชาติ เจริญทรัพย์ หลังจากจวดหนักครับช่วงนี้ อ๋อ เปิดไฟให้ดูครับพี่น้อง เริ่มจะมืดแล้ว ดูลักษณะหลอดไฟครับ ว่าสว่างขนาดไหน น้องนัดจัดให้ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม หลอดไฟ LED ครับ สี่ ห้า สุดแล้วครับ สุดอีหลี ปกติแล้ว เอ้ย พัง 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 พังแล้วน้องเอ้ย นี่ครับ ข้างหลังไม่มีนะครับ ไม่มีหลอดไฟ แค่นี้ก็เหลือเฟือครับนะ ฮึบ เริ่มจะมืดมาทุกทีแล้ว ฮึบ ฝั่งนี้สองหลอดครับนะ ฝั่งนี้สาม ฮึบโอ้จ้วงนี้เลย ก็ได้ดูการทำงานครับ แล้วก็ดูหลอดไฟความสว่างของเขา ทำงานในหัวค่ำ อึ๊บ โอ้ ถอยครับถอยดิน ความเร็วเหมือนกันครับสวิงนี่12 รอบ 13 รอบต่อนาทีนะครับ เมื่อกี้ก็เชื่อม2ชั้นนะพี่น้อง เหล็กหนาปึกเลย SANY SANY โอ้ ดินค่อนข้างจะ เล็กเหมือนกันครับ หลอดไฟนี่สว่างจัดอิหลีครับสว่างแรงมาก ปัจจุบันหลอด LED ก็มีบทบาทครับเอามาใส่ทุกค่ายเลย ใช้เหมือนกัน เฮ้ย โอ้ฟันปีศาจนะครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์ก็ขอตัวก่อน ดูสามีก็ดูเอาแล้วนะช่วงล่างก็รองรับการกระดกด้วย roller 7ตัวไบเทค80 เซน แคเรีย2ตัวครับ ตัวเดินคายาบ้า J8 เครื่องยนต์ J8 นะครับปั๊ม J8 ตัวเดิน J8 หลักๆ ฮึบ เวลาหมดเวลาครับพี่น้องขอตัวก่อน ดูผลงานอีกครั้งหนึ่งครับ ท่านใดที่ชื่นชอบในรถขุดก็มาดูได้ครับ หรือว่าลักษณะการทำงาน นะครับแล้วก็การรับงานยังไง รับงานก็ทำไมจะมีงานก็มีนายหน้าครับมีเพื่อนฝูงนะครับ ถ้า บริหารจัดการดีๆอยู่ได้พี่น้อง แต่ก็ต้อง ศึกษาดีๆน้องศึกษาดีๆ ถ้าท่านไม่ถนัดก็อย่าไปแตะนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ